การ์ตูนช่อง PJ ครับ ตอนยากูซ่าตูมตาม ตอนนี้พี่อยู่ที่ซากุระคอร์ปอเรชั่นครับ และพี่มาซื้อกับดักระเบิด นั่นแหละจะเอามาวางเจ้าพวกยากุซ่านั่นเอง แล้วแผนการวันนี้ก็คือ วางกับระเบิดไว้หน้าประตูมันให้หมดเลยที่ซื้อมาเนี่ย ซื้อมากี่ลูกเนี่ย10กว่าลูกเท่าไหร่เนี่ย5ลูกคูณ5ลูกเป็น10ลูก โอ้โห ตอนนี้พี่มีกับระเบิดทั้งหมด10ลูกครับ แล้วพี่ก็จะวางตามแนวทางเดินแบบนี้ ถ้าพี่วางหมดนี่นะ ไอ้พวกยากูซ่ามันวิ่งออกมาก็ต้องโดนกับระเบิดของพี่ <laughs> ฮ่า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 เอ๊ะแต่ลืมคิดไปว่า ถ้าวางแบบนี้แล้วพี่จะวิ่งเข้าไปยังไงเล่า โชคดีที่มีเจ็ตแพคนะ เฮ้ย เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว เอาพวกคุณลุงยากุซ่าตามผมมาสิครับ นี่ยิงไปก่อนตุ้มหนึ่ง เอาอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ทัน เย้ย โดนระเบิดของตัวเอง หนีก่อนโอ้ย หนีก็โดนอีก แย่แล้ว นี่เราโดนของของตัวเองทำร้ายเราเหรอเนี่ย อ้อยอ้อยอ้อยถอยมาตั้งหลักก่อน มาเลย มาเลย พวกคุณลุงยากุซ่า โดนกับระเบิดซะ <laughs> ฮ่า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 แผนการนี้ได้ผลแต่ว่ากับระเบิดอะไม่สามารถทำให้ยากุซ่าทั้งหมดอะจบได้ก็เลยต้องใช้บาซูก้ายิงไปอีกหนึ่งนัดนั่นเอง